สวัสดีค่ะ Happiness Success คลิปนี้เรามาพบกับคำคมที่จะช่วยให้เราเข้าใจและจัดการกับความรู้สึกลบในอดีตได้ดีขึ้น คำคมนี้คือ การมองย้อนกลับไปในอดีต เรามักเห็นทุกอย่างชัดเจนเสมอ คำคมนี้มาจาก Billy Wilder ผู้กำกับภาพยนตร์ระดับตำนานที่ผ่านทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวมามากมาย Billy Wilder เกิดในครอบครัวชาวยิวในออสเตรีย เขาต้องทิ้งทุกอย่างและหนีนาซีมาเริ่มต้นใหม่ในอเมริกา ด้วยภาษาอังกฤษที่แทบไม่รู้เลย ตอนนั้นเขาทำผิดพลาดมากมาย ทั้งการเชื่อใจคนผิด การตัดสินใจพลาด แต่เขาเลือกที่จะเรียนรู้จากทุกความผิดพลาด จนสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้กำกับที่ได้รับรางวัลออสการ์ถึง หก รางวัล เช่นเดียวกับ Richard Branson ผู้ก่อตั้ง Virgin Group เล่าในหนังสือชีวประวัติว่า เขาเคยถูกหลอกในการทำสัญญาธุรกิจครั้งใหญ่ เพราะความไว้ใจและขาดประสบการณ์ เขายอมรับว่านั่นคือความผิดพลาดของเขา แต่แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกผิด เขากลับใช้มันเป็นบทเรียนในการทำธุรกิจ เขาเรียนรู้ที่จะตรวจสอบให้รอบคอบขึ้น แต่ก็ไม่ได้สูญเสียความกล้าที่จะทำธุรกิจ Michelle Obama เคยตัดสินใจผิดพลาดในการเลือกอาชีพ เธอทุ่มเทการเรียนจนได้เข้าทำงานในบริษัทกฎหมายชื่อดัง แต่กลับพบว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เธอรัก เมื่อมองย้อนกลับไป เธอเข้าใจว่าความผิดพลาดนั้นไม่ได้ทำลายชีวิตเธอ แต่กลับทำให้เธอกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและค้นพบเส้นทางที่ใช่ เวลาที่เรามองย้อนกลับไปในอดีต เรามักจะเห็นทุกอย่างชัดเจน เห็นว่าเราน่าจะทำอะไรต่างไปจากนี้ เห็นสัญญาณเตือนที่เราพลาดไป เห็นจุดที่เราควรระวังมากกว่านี้ แต่สิ่งสำคัญคือ ในขณะที่เกิดเหตุการณ์นั้น เราไม่มีข้อมูลมากเท่านี้ เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และเราทำดีที่สุดแล้วในสถานการณ์ตอนนั้น ด้วยข้อมูลที่มี ด้วยประสบการณ์ที่มี ด้วยปัญญาและสติที่เรามีในขณะนั้น บางครั้งเราอาจถูกความกลัวหรือความเร่งรีบครอบงำ บางครั้งเราอาจถูกความโลภบดบังการมองเห็น แต่นั่นคือบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้และเติบโต การมองเห็นชัดในวันนี้ไม่ได้มีไว้ให้เราตำหนิตัวเอง แต่มีไว้ให้เราเข้าใจและเรียนรู้เพื่อก้าวต่อไปอย่างระมัดระวังและฉลาดขึ้น ก่อนที่เราจะก้าวต่อไปข้างหน้า สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือ การทำความเข้าใจกับหัวใจของเรา เหมือนแผลที่ต้องทำความสะอาดก่อนจะเยียวยาให้หาย ให้เราเปิดใจยอมรับความรู้สึกที่มี ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเสียใจ หรือความผิดหวังในตัวเอง อย่าเพิ่งรีบกดมันไว้ ให้เวลากับความรู้สึกเหล่านั้น แล้วค่อยๆปล่อยวาง เพราะเมื่อใจเราสงบและพร้อมแล้ว เราจะเริ่มมองเห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสอนอะไรเราบ้าง บางทีมันอาจสอนเรื่องการไว้ใจคน บางทีอาจเป็นเรื่องการควบคุมอารมณ์ หรือการไม่รีบร้อนตัดสินใจ เราจะเริ่มเห็นสัญญาณเตือนต่างๆ ที่เคยมองข้ามไป และเมื่อเข้าใจบทเรียนแล้ว นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเติบโต เราอาจเริ่มจากการหาความรู้เพิ่มเติม ปรึกษาคนที่ไว้ใจได้ หรือวางระบบป้องกันที่รัดกุมขึ้น สิ่งสำคัญคือ อย่าปล่อยให้ความผิดพลาดในอดีตทำให้เราหมดกำลังใจ แต่ให้ใช้มันเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเอง และเมื่อเราผ่านพ้นช่วงเวลานั้นมาได้ การแบ่งปันประสบการณ์ของเราอาจช่วยให้คนอื่นไม่ต้องเจ็บปวดเหมือนเรา นี่คือวิธีที่จะทำให้ความผิดพลาดของเรามีความหมาย และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นของขวัญสำหรับผู้อื่น การมองเห็นอดีตชัดเจนในวันนี้ มีไว้เพื่อให้เราเข้าใจ เรียนรู้ และก้าวต่อไปอย่างชาญฉลาดขึ้น เพราะทุกก้าวในอดีต ล้วนหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นในวันนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Happiness Success ช่องที่จะอยู่เคียงข้างคุณในทุกการเรียนรู้และเติบโต เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตของคุณค่ะ